สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผม พาทุกคนนะครับผมมา รู้จักกับ กับดักตุนนะครับผมตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวใหม่หรอกครับ คือดัดแปลง ให้มีความสะดวกหรือความแน่นหนา ขึ้นนะครับผม เห็นไหมฮะ จาก ตัวฝานะครับผม เดี๋ยวจะเอาตัวแบบเก่ามาให้ดูนะครับผม ตัวนี้คือแบบเก่านะครับผม จะใช้ลวดถักนะครับผม ซึ่งลวดถักแล้วมันจะค่อนข้างที่จะทำลำบากทำค่อนข้างที่จะลำบากนะผม แบบนี้ ใช้ลวดถักเอา เดี๋ยวขออนุญาต นี่แหละ นะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะผมละลวดถักเอาก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งตัวเนี้ยจะทำยากกว่า ตัวนี้นะผม ตัวนี้ทำง่ายกว่า แต่ตัวเนี้ย จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกนะผมเนาะแต่ว่าจะง่ายกว่า จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมจะ ถอดออกให้ดูนะผมตัวข้างในนะผมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้กล้องหลังนะผม ครับผม ถอดออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะผม นี่ ก็จะมีสปริงหนึ่งตัวนะผม แล้วก็ มีเหล็กหนึ่งตัว ตะปูก็ได้ผมตะปูห้าก็ได้ตะปูห้าหนึ่งตัว แล้วก็เหล็กแผ่นนะผม เหล็กแผ่นประมาณนี้นะกะว่ามันปิดรูได้นะผม กะว่ามันปิดแล้วตุนออกไม่ได้นะผม แล้วก็เชื่อมพี่ก็เชื่อมไว้น็อตสามตัว นี่เอาแบบคร่าวๆนะผมคลิปนี้ขอคร่าวๆถ้าอยากดูแบบละเอียดก็คอมเมนต์มาได้นะครับ จับตัวนะผม ขั้นตอนการใส่นะผม ก็ใช้ สปริงครับผม สปริงใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ก่อนนะครับผม นี่นะครับผม สอดสปริงเข้าไปในน็อตตัวล่างนะครับผม แล้วก็ให้ตรงขดสปริงให้ตรงน็อตสองตัวนี้นะผม มานี้นะผมแล้วก็ ใส่เข้าไปนะผมแล้วก็เอาน็อตเอาตะปูตัวนี้นะผมสอด เข้ารูนี้นะฮะ รูนี้นะผม เดี๋ยวผมจะ ใส่ก่อนนะผม นี่นะผม ก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะผม แล้วก็ดันให้มันเข้าไปในรู ฝั่งนี้นะผมทะลุมาทางนี้นะ แล้วก็ทะลุเข้ามาฝั่งนี้นะผม นี่นะผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ประมาณนี้นะครับผม กับดักที่ปรับปรุงใหม่นะผม เป็นสูตรแบบสูตรปรับปรุงใหม่ ใช้เหล็กเป็นแผ่นนะครับผม เหล็กแผ่นใส่แทนการดัดลวดครับผมเนาะ ก็พี่สุวัชชัยเขาไปทำใส่นะผม ก็ถือว่าติดดีเหมือนกันนะผม แบบนี้ติดดีเหมือนกัน ถ้าท่านไหนสนใจนะผม ถ้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ของพี่สุวัชชัยไว้ให้นะครับผมเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ